ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
ครัวคุณต๋อยมาแล้ว
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอลังการงานสร้างจาก
อลังการ อลังการการสร้าง
บอลลูนคลับครับ
บอลลูนคลับครับ
ขอบคุณมาก ๆ สวยงามมากเลยนะ สดใสเลยนะ นี่นี่นี่สดใสเลยเต็มเวทีเราเลย
นี่ก็ทำเป็นเล่นไปวันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีนี้แล้วนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำมาในปีนี้เราก็ระหกระเหินเราก็ฝ่าฟันเราก็ดุเดือดกันมันมามากๆ คนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นมีไม่กี่คนหรอกที่จะมีปีนี้เป็นปีที่แสนดี
ครับ
แต่จริงๆ ปีนี้เป็นปีอุทาหรณ์ให้เราได้อย่างหนึ่งเลยทีเดียวว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นจริง ๆ มันจะเป็นอุทาหรณ์ได้เลยว่าชีวิตอยู่นิ่งไม่ได้ ชีวิตคือการวิ่งอยู่ตลอดเวลา
ครับ
หนูว่า ปีที่ผ่านมาหนูนับเป็นปีเลยนะครับอา
อืม
หนูว่ามันมันเป็นปีแห่งฤดูกาล
อืม
ฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง
อืม
สู่โลกใบใหม่คุณผู้ชม เมื่อก่อนนี้เราอาจจะใช้ชีวิตกันแบบ ไม่ค่อยได้ แบบ
ระวังตัว
ระวังตัวขนาดนี้แต่ฤดูกาลใหม่นะฮะหรือว่าปีหน้า
อืม
เราจะต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หนูหนูเรียกได้ว่าทั้งปีที่ผ่านมามันเป็นปีเขาเรียกว่าก้าวเข้าสู่ศตวรรษใหม่
ผมถือว่าเป็นปีเรียนรู้นะ เราได้เรียนหนังสือเรื่องใหม่เลยนะครับ ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาจนถึงเนี้ย เราเรียนเรียนเรียนทุกวันแล้วก็เราทำทำตัวเองให้มันมีความสุข เพิ่มขึ้นทุกวันโดยการสร้างขึ้นมา มันเป็นวิชาใหม่มาก
ผมรู้อย่างหนึ่งว่า มันเป็นชีวิตใหม่
ครับ
นับจากนี้ไปทุกอย่างจะเป็นชีวิตใหม่
ใช่ฮะ
อยู่กับมันได้หรือเปล่า ปรับตัวยังไงที่อยู่กับชีวิตใหม่ให้ได้
ครับ
ผมคิดว่าสำคัญแต่ที่อ้อพูดเมื่อกี้มีประเด็นสำคัญจริงๆ
ครับ
ไม่ว่ามันจะมีเรื่องราวทุกข์ขนาดไหน มันจะลำบากขนาดไหนใจต้องเป็นสุขครับ ต้องทำให้ได้นะครับ ทำไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ถ้าทำไม่ได้นั้นไม่ใช่นะครับ
เออเดี๋ยวฮะ
ชีวิตมันต้องเป็นสุขเพราะว่าวันข้างหน้ามันคือวันเสาร์แล้วครับผม
โอ้ คุณจะเล่นนะ
อะไรนะฮะ
คุณจะเล่นไม่เล่นตรง
เดี๋ยวโทรหาวินก่อนวิน
เออ
วินวินมารับพ่อมกลับไปด้วยวินเอ้ย
เออ
ไม่ตลกเหรอ
พ่อไม่ไหวแล้ว
ทำตัวให้เป็นสุขครับอ่ะเชิญของคุณครับ
มานะฮะ
จะมาเสาร์อาทิตย์อีก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกับเพื่อนสววัยใกล้เก้าสิบปี เราคุยกันถึงเรื่องเมื่ออายุมากแล้วสวต้องหย่า คำว่าหย่าเนี่ยหย่าอะไรบ้าง
อ๋อ
เออเออเออ
อ๋ออ๋อมีนะมีเขามีส่งกันอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ผมก็บอกว่า อายุมากแล้ว อย่าให้ใจไปเร็วกว่าขา อย่าให้ตาไปเร็วกว่าตีน อย่ารีบกินจนไม่ยอมเคี้ยว ของตามีก็บอกเฮ้ยของฉันก็มี อย่าอั้นเยี่ยวรอมันจนไหล อย่าปีนป่ายเพราะคิดว่าเราเก่ง สุดท้ายปู่สมบอกเลยอย่าตะแบงเพราะคิดว่าถูก อย่านั่งลุกจนลืมระวัง
อืม
อย่าใช้สตางค์จนลืมวันตาย
อื
เป็นข้อคิดที่ดีจริงๆนะแล้วมีข้อคิดง่ายๆเป็นกันทุกคน ลองดูตัวเองนะครับวัยนี้วัยนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือยังแต่วัยเราเนี่ยน่าจะรู้อย่างแล้วว่าใจท่านยังกระโดดข้ามท้องร่องได้อยู่หรือเปล่า ใจว่ายังกระโดดข้ามท้องร่องได้อยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าใจมันบอกว่าได้แต่กายมันไม่ได้ ความสมดุลยังไม่เกิดแต่วันใดก็ตามที่ท่านรู้เลยว่าแค่นี้กระโดดข้ามได้กับแค่นี้กระโดดข้ามไม่ได้อันนั้นความสมดุลเกิดแล้ว รอวันนั้นครับหรือทำให้ความสมดุลมันเกิดให้ได้ ส่วนใหญ่มนุษย์เรากายกับใจไม่เคยสมดุลกัน
อืม อืม
สมดุลกันยากมากแต่ถ้าท่านทำให้มันสมดุลได้ไม่ว่าท่านจะไวเท่าไหร่ก็ตามนั่นใช่ครับ
อืม
และถ้าท่านสมดุลเรียบร้อยแล้วไปลพบุรีกันดีกว่า
ครับ
นี่เลย
ลพบุรีมีอะไรที่น่าสนใจมากและใกล้กรุงเทพนิดเดียว
อืม
มีเยอะแยะมากและในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงโลกแห่งการที่พยายามอย่างนี้จะสร้างให้เมืองทุกเมือง ไม่เป็นเมืองรองอีกต่อไป
ครับ
ครับ
ให้เป็นเมืองสำหรับการท่องเที่ยวถ้าไปลพบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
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 ผิด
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 สวนอาหารพันธุ์พฤกษาตาพุ่มจังหวัดลพบุรีจากสี่แยกบ่อเงินนะครับตรงเข้าเส้น สี่ศูนย์ศูนย์สาม พอผ่านตลาดนัดบุญชัยไปอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือหรือว่าปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับพี่น้องครับเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะครับชอบทำอาหารเลี้ยงเพื่อนๆทุกคนรู้ฝีมือว่าจัดจ้านจัดจ้านแบบถึงใจจึงยุให้เปิดร้านขายอาหารครับส่วนตาพุ่มนะครับซึ่งเป็นชื่อของคุณตาเจ้าของที่ดินก็เอามาตั้งเป็นชื่อร้านเพื่อไว้ระลึกถึงที่ร้านเนี่ยก็มีอาหารพื้นบ้านนะครับเกือบหนึ่งร้อยเมนูให้เลือกทั้งฉู่ฉี่ปลาหมอปลาตะเพียนราดพริกเกลือ แกงปลากดหน่อไม้ดองปลาช่อนลุยสวนต้มยำพุงไข่ผัดไก่ตาพุ่มแต่ถ้ามาร้านนี้นะครับไม่กินปลาช่อนเผาถือว่าผิดเคล็ดลับนะครับปลาช่อนเนี่ยเขาจะคัดไซส์ตัวละประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นเลยนะครับรับซื้อจากชาวบ้านจะได้ของสดแล้วก็ยังช่วยกระจายรายได้ในท้องถิ่นอีกด้วยเขาเอามาอบฟางครับอบแค่ครึ่งชั่วโมงเนื้อเนี่ยจะหอมหวานพอดีเลยแล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือกอยู่สามแบบนะครับทั้งน้ำจิ้มแมงดาน้ำจิ้มขี้กาซีฟู้ดทีนี้ในช่วงฤดูหนาวนะ จะมีน้ำปลาหวานสะเดาเนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยแถมที่ร้านนะครับเขายังใช้ผักที่เขาปลูกเองอีกด้วยสดสะอาดเนื้อหวานหอมไฟขนาดนี้ห้ามพลาดนะครับ สวนอาหารพันธุ์พฤกษาตาพุ่มอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเปิดทุกวันครับ สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับไม่ได้เลยครับ
แล้วบอกได้เลยว่า ปลาช่อนมันเถือกมาเองไม่ได้
ครับ
เจ้าของร้านใจดีครับนำปลาช่อนมาแล้วนั่งอยู่ในสตูนี่เลยครับสวัสดีครับ
ครับผม ทั้งสองท่านนี้เลยครับสวัสดีครั
นี่ครับพี่น้องนะครับเสื้อสียีนนะครับแล้วก็เชฟพ่อครัวของเรานะครับที่เสกเมนูนี้ขึ้นมาทั้งหมด
บ ครับผม ครับแล้วมาบอกว่าคุณบอกว่าอันนี้ห้ามพลาดใช่ไหมครับ
ห้ามพลาด
ใช่ฮะ
ผมก็จะไม่พลาดนี่ฮะ
นี่คือปลาช่อนเผาของเขา
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
คือมันเหมือนอบฟางนะเขาใส่ปี๊บแล้วเอา
นี่เนี่ยคือผมอยากให้ดูตรงนี้นิดเดียวเวลาที่เขาเอาพุงมันออกอะแล้วเขาน่ารักมากเขาไม่เอาส่วนที่มันเป็นมันออกนะ
โอ
จริงๆจริงๆคุณ
้
ของอร่อยมีตรงนั้นครับ
รู้ไหมว่า ใช่ใช่คือกว่าจะทำได้เงี้ยคือวิธีการทั้งหมดเอาออกหมดเลยมันง่ายจะตายแต่ทำให้เหลือนี่มันยาก
โอ้ อ๋อน้ำจิ้มที่อากินอันนั้นเป็นแมงดา
ใช่ผมไม่ไม่ได้เลยถ้าแมงดานี่ผมเจอไม่ได้เลย
เป็นไงน้ำจิ้ม
ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมเขาบอกว่าร้านเขาอร่อยจริงๆ
คุณผู้ชมน้ำจิ้มแมงดา
อือหือ
ไหนอยากจะพูดอุทานสักคำหนึ่ง
โอ้โห
จริงอ่ะกินแมงดาแล้วไม่อยากกินอะไรเลยนะ
ไม่ผมบอกตรงถ้าน้ำจิ้มแมงดาแบบนี้นะผมยอมเป็นโสเภณีครับผมยอมครับ
จริง
อันนี้คือสวนอาหารพันธุ์พฤกษาตาพุ่มอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับเมนูที่เรากำลังกินเนี่ยก็คือ
อื อ
แมงดาที่เด็ดมาก
เป็นตัวปลาช่อนเผานะคุณผู้ชมครับเขาจะใช้เป็นแบบอบฟางอ่ะทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้ม
ผมกินแมงดาอย่างเดียวเลยจริงๆผมไม่รู้เลยเดี๋ยว
<laughs> จริงเหรอ
อีกอย่างที่อยากลอง ปลาหมอ
อันนี้เขาบอกเป็นปลาหมอชุมพรอะไรของเขา
ไม่มันกิน
พันพันชุมพร
ปลาหมอเนี่ยข้อที่คนเขาไม่กินกันทำไมนี่นะเพราะอะไรวะ
กล้ามมันเยอะ
กล้างมันเยอะแต่ผมเนี่ย
แต่พอพอเป็นต้นใหญ่ๆนะพอเป็นตัวใหญ่เนี่ยกล้ามก็ใหญ่ตามไง
ไปร้านนี้เถอะ ไปเถอะ ไปแล้วไม่มีคำว่าผิดหวัง นี่ยังอร่อยขนาดนี้นี่อร่อยขนาดนี้อย่างอื่นไม่ต้องไม่ต้อง
หอมมากเลย
หนูแนะนำนะคุณผู้ชมไปร้านนี้สั่งปลาช่อนเผาและกินน้ำจิ้มแมงดาให้ได้
พูดเลย อย่าพลาดเด็ดขาดพักตรงนี้สักครู่เพิ่มสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ปลาลิ้นมังกรต้มเต้าเจี้ยวครับ น้ำสต๊อกแบบนี้มันจะเกิดขึ้นจากร้านแบบนี้เท่านั้น
น้ำหอมมากนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีความเปรี้ยวที่แบบกลมกล่อม
ทำแบบมืออาชีพ
ปลาลิ้นมังกรต้มเต้าเจี้ยวนี้สูตรพื้นบ้านแต่ไม่บ้านนะคะ
นี่ ครัวคุณต๋อย